คะ
เปิดตัวเลยไหมครับ อันนี้ถือว่าเปิดตัวเลยไหมครับ
อ๋อเปิดตัวหนังใช่ไหมคะใช่ค่ะ
มา เปิดตัวแบบว่า กิ๊กกันนะครับ
เออนะ
ก็เปิดไปตั้งนานแล้ว
เปิดมานานแล้วเดี๋ยวแปลให้เปิดมานานแล้วค่ะ
เออเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้กี่ปีกี่เดือนอะไรไงแล้วเอ่ย
จะ2 ปีแล้วค่ะ
ค่ะ happy ดีไหมคะ
happy อ่ะถ้าไม่ happy นี่คงต่อยกันตายแล้วมั้งเนี่ยคงยืนอยู่ตรงเวทีเดียวกันไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย
ดูเหมือนอายอายเขินๆเออ
เป็นคนขี้อาย นะ
เอา
งงเลยพอเจอคนขี้อายเงียบ
เงียบ เงียบเลย
ไม่มีใครถามเลยเลย
เออเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ความรักเออมี plan อะไรกันหรือยังเอ่ย
เอาหนังก่อนดีกว่าเอาหนังให้จบก่อนดีกว่าเนาะปั้นหนังกันมาตั้งนานเนาะเกือบ2 ปีนะคะก็เนี่ยเนาะ รอผลลัพธ์ก่อน
อ่า
ว่าจะเป็นยังไง
เรื่องนี้ที่ได้มาเล่นนี่ พี่เต้มีส่วนช่วยป่ะเอ่ย
เราไม่รู้จักกันมาก่อนด้วย
เออ
ไม่รู้จักกันมาก่อนแล้วก็มา casting แล้วก็มา cast รอบสุดท้ายอย่างที่บอกไปบนเวทีเนาะแล้วก็เหมือนกับ
ค่ะ
พอได้มาลองเล่นเข้าคู่กับพี่อนันดาดูก็
ค่ะ
โอเค
แสดงว่าก่อนหน้านั้นไม่ได้รู้จักอะไรกันมา
ไม่รู้จัก
เป็นถูกใจน้องพลอยเขาตรงไหนอะ
อะไรครับ
ถูกใจพลอยเขาตรงไหนอะครับ
เฮ้ย
ธรรมชาตินะพี่
เนี่ยฮะ แล้วที่คุยกันเป็นไงบ้างครับ
โอเคครับ
และสไตล์เราสองคนที่ไปด้วยกันยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าไปไม่ได้ก็คงไม่อยู่มาถึงวันนี้
<laughs> ส่วนใหญ่ประทับใจเขาตรงไหนอะครับผม
นะฮะ
ประทับใจเขาตรงไหน
ก็ ทุกอย่าง
นิสัยน่ารักยังไงบ้างคะ
ที่จะลองคบกับเขาดูเลยไหม
<laughs> ดูเหมือนเราจะไปดูเป็นคนอายๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะ ไม่ชอบออกสื่อเท่าไหร่เป็นคนเบื้องหลัง
พลอยนะครับ
เซนเขาเป็นคนแบบ
ถามว่าเขา
กวนตีนอะ <laughs> ลองคบดูไหมอาจจะได้รู้นะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ที่เราชอบเขาแบบนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ตลกดูเห็นดูขำขำตลกอะค่ะเป็นคนชิวๆเหมือนกัน
จริงๆแล้วเวลาพี่เขาอยู่หน้ากล้องที่ไม่ได้อยู่หน้ากล้องนี่เป็นคนไงครับ
เป็นคนไม่คิดมาก มันอย่างนี้เลยล้อเล่นล้อเล่น แหมอยู่หน้ากล้องมันก็ต้องแบบเขินอายเป็นธรรมดาเข้าใจเขาไม่ใช่นักแสดง
มีมุมหวานๆอะไรกันบ้างไหมครับ
<laughs> ฮะ
มีมุมหวานๆอะไรกันบ้างไหมครับ
มีค่ะมีเยอะก็มีแบบเราก็สนุกสนานเฮฮาทำอะไรก็อยู่ไหนไปด้วยกันตลอดเวลาค่ะมันก็เหมือนกับ เป็น คู่หูคู่ซีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ จะคิดจะทำอะไรมันก็เหมือนมีคนคอยช่วยคิดคอยแบบมีเพื่อนอยู่ตลอดเวลาอะค่ะสนุกดี
นี้ผ่านผู้ใหญ่ครอบครัวเราหรือยังเอ่ยไฟเขียว
เจอค่ะเจอกันหมดแล้วอะค่ะก็สนุกสนานค่ะบ้านพลอยเป็นบ้านแบบเฮฮาค่ะก็จะเป็นแบบว่าคุณแม่ก็จะแบบว่า happy คือถ้าเกิดลูกมีความสุขก็มีความสุขเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะไม่ว่าจะคบกับใครเลือกใครอะไรเงี้ยค่ะก็มีความสุข
ค่ะแม่มีถามอะไรกันบ้างหรือยังเอ่ย
แม่คะคุณแม่เขา chill อะค่ะก็เป็นสาย chill เลยคือเขาจะไม่ค่อยมายุ่งเรื่องส่วนตัวเขาจะไม่มา detail รายละเอียดอะไรเงี้ยคือเขาเห็นว่าเรามีความสุขดีเราไม่ทุกข์ อย่างเงี้ยค่ะเขาก็ happy แล้วมันไม่มีต้องการอะไรมากไปกว่านี้ค่ะ
ค่ะแล้วกับทางครอบครัวพี่เต็นท์ล่ะคะผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้ด้วยในวงการ
ไม่รู้ต้อง <laughs> ไม่เคย
มีกดดันอะไรไหมคะ จะมีคอมเมนต์อะไรถึงตัวเขา
ไม่มีครับ
ไฟเขียวแล้วคู่
ก็เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเรื่องของ
ชิลๆเหมือนกันลูกเราคบกับใครก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ